ห้องหุ่นผีห้ามสบตาหุ่นตอนตีสาม เขาเช็คอินที่โรงแรมเก่าแก่ในย่านเกษตรกรรมที่เป็นที่รู้จักว่า มีห้องแสดงหุ่นขี้ผึ้งที่มีประวัติลึกลับและมีป้ายเตือนว่าห้ามสบตาหุ่นตอนตีสามเขาไม่สนใจป้ายนั้นเพราะเขาคิดว่าเป็นเพียงการโฆษณาเพื่อดึงดูดลูกค้าเท่านั้นเขาได้ห้องพักที่อยู่ใกล้ห้องแสดงหุ่นและเขาตั้งนาฬิกาปลุกตอนตีสามเพื่อไปดูหุ่นและพิสูจน์อะไรบางอย่าง เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเขาลุกจากเตียง และเดินไปที่ห้องแสดงหุ่น ที่มีแสงไฟสว่างอยู่เขาเห็นหุ่นขี้ผึ้งที่มีรูปร่างและสีผิวคล้ายคนจริงบางตัวยืนบางตัวนั่งบางตัวยกมือบางตัวพูดเขาถ่ายรูปหุ่นต่างๆและส่งไปให้เพื่อนๆเขาในโทรศัพท์เขาไม่ได้สบตาหุ่นใดๆเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่สำคัญ แต่เมื่อเขาถ่ายรูปหุ่นตัวสุดท้ายที่มีรูปร่างคล้ายผู้ชายตัวสูงใส่สูทเขาไม่ได้ระวังว่ามือถือของเขาจะสะท้อนแสงไฟไปที่ตาของหุ่นเขารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติเมื่อเขามองดูภาพหุ่นในมือถือเขารู้สึกว่ามีความชื้นบนจอเขาสังเกตรูปที่ถ่ายไว้เขารู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าในรูปไม่มีหุ่นตัวใดๆแต่มีแต่ได้กลายเป็นคนจริงๆคนจริงที่ถูกผันผ้าคลุมบางคนยืนบางคนนั่งบางคนยกมือบางคนพูด เขาตกใจกลัวเมื่อเห็นผู้ชายสูงใส่สูทที่ไม่ใช่หุ่นแต่เป็นผีที่กำลังจ้องมองเขาด้วยความโกรธ เขาพยายามวิ่งออกจากห้องแสดงหุ่นแต่ประตูถูกล็อกไว้เขาเห็นผีตัวอื่นๆ ที่เคยเป็นหุ่นขี้ผึ้งเริ่มเคลื่อนไหว และเดินเข้ามาใกล้เขาเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินเขาพยายามใช้โทรศัพท์โทรหาเพื่อนของเขาแต่พบว่าไม่มีสัญญาณเขาพยายามทำใจให้สงบ และคิดว่าทุกอย่างนี้เป็นแค่ฝัน แต่เมื่อผีตัวสุดท้ายที่เป็นผู้ชายสูงใส่สูทเดินเข้ามาถึงหน้าเขารู้สึกว่าไม่มีทางหลบหลีกเขารู้สึกว่ามีมือเย็นๆจับคอเขาและฟันแหลมๆเจาะเข้าไปที่คอเขารู้สึกเลือดไหลออกมาเขารู้สึกหวาดกลัวและรู้สึกว่าตัวเองกำลังตาย และในวันรุ่งขึ้นพนักงานโรงมบศพของเขาที่นอนค้างไว้ในห้องแสดงหุ่น พร้อมกับมือถือที่ถ่ายรูปผีไว้เขารู้สึกสยดสยองและรีบโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ และพบป้ายปิดประตูห้องแสดงหุ่น ที่มีคำเตือนว่า ห้ามสบตาหุ่นตอนตี สาม